สิ่งที่อาจารย์ตรินพูดที่เราสัมภาษณ์อาจารย์ออสเมื่อครู่อาจารย์ออสเมื่อครู่เนี่ยนะท่านผู้ชมนะครับตำแหน่งพบสารบ่งชี้ว่าสารเข้าทางระบบทางเดินอาหารอย่างชัดเจนแล้วลักษณะคืออย่างนี้ลักษณะคือพบไซยาไนด์ในกระเพาะ แปลว่ามีการกลืนจริง นะครับมีการกลืนจริงไม่ใช่การสูดดม ย้ำว่าการพบตำแหน่งแบบนี้เนี่ยคือมีการกลืนจริง ไม่ใช่การสูดดม นะครับและอาจารย์เตรียมบอกว่าการพบไซยาไนด์ในเลือดระดับสูงแบบนี้เนี่ยก็คือประมาณ 1.8 มิลลิกรัมนะครับท่านผู้ชมสูงมากนะครับ หลักเกณฑ์ที่อาจารย์ออสบอกเราเมื่อครู่นี้คือ 0.5 นะครับ พบไซยาไนด์ในเลือดระดับสูง สารเริ่มถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว รูปแบบนี้ ตรงกับคดีฆาตกรรมด้วยสารพิษส่วนใหญ่ อันนี้หมายถึงคดีอื่นนะหมายถึงคดีอื่น นะครับทีนี้อาจารย์ตรินบอกว่าความเป็นไปได้ของ murder หรือฆาตกรรมเนี่ยนะครับ มี2อย่างฆาตกรรมกับฆ่าตัวตายสูง2อย่างเหมือนที่อาจารย์ออสพูดซึ่งเป็นหน้าที่ตำรวจและเหมือนที่ดร.ธนกฤษพูดเมื่อครู่ที่ผมเล่าให้ฟัง นะครับ ทั้ง2อย่างนี่คือฆาตกรรมกับฆ่าตัวตายสูงกว่าทุกสมมติฐานอื่น นะครับ2ที่ประเด็นแวดล้อมอื่นล่ะ ที่บอกว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเรื่องของการปนเปื้อนหรือไม่นะครับอาจารย์ตรินบอกว่าการปนเปื้อน แทบเป็นไปไม่ได้ นะครับ